สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องสามและห้องสี่ทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การสอนออนไลน์ by ครูบอยนะครับซึ่งในการเรียนการสอนในช่วงนี้เรายังไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้นะครับดังนั้นนักเรียนทุกคนก็ ยังคงสามารถทำการเรียนได้ โดยช่องทางที่เราสามารถทำการเรียนได้คือหนึ่งเป็นในส่วนของคลิป วิดีโอนะครับที่ครูได้ทำการสอนแล้วก็เผยแพร่ในกลุ่มของฟิสิกส์ ที่นักเรียนทุกคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันของในส่วนของที่สพฐจัดทำขึ้นนะครับนักเรียนก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ให้ดูว่าเนื้อหาสอดคล้องกันก็เป็นอันใช้ได้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ การเรียนในรายวิชาฟิสิกส์สี่นะครับ รหัสวิชาวสามสามสองศูนย์สี่อาจจะไม่ตรงกับตารางสอนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพิ่มเติม สำหรับนักเรียนม หกทุกคนนะครับก็จะได้เคยเรียนกับครูในตอนม สี่แล้วก็จะรู้ว่าในการเรียนการสอนนั้นเป็นอย่างไรนะครับแต่ในปีนี้ที่จะต่างกันไปก็คือในช่วงแรกอาจจะเป็นการสอนออนไลน์ก่อนนะครับแต่ถ้าสถานการณ์เข้าสู่ในสภาวะปกติแล้วเราสามารถจัดทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ครูก็จะเพิ่มเติมให้นักเรียนนะครับไม่ไม่ขาดตกบกพร่องก็จะเพิ่มเติมให้ให้ครบถ้วนให้ได้นะครับซึ่งในช่วงนี้ถ้านักเรียนบางคน ไม่สะดวกที่จะเรียน แบบไลฟ์สดนะครับก็ทำการสามารถเปิด เฟซบุ๊กในกลุ่มนะครับก็สามารถดูได้ตลอดเวลาแล้วเราก็จะสามารถ ครูก็จะสั่งงานผ่านในกลุ่มของ Classroom นะครับที่นักเรียนหลายๆคนเนี่ยได้เข้ามากลุ่มแล้วซึ่งจะครูจะทำการเช็คชื่อแล้วก็จะทำการ สอนผ่าน Meet ของของ Google นะครับซึ่งเราก็จะ สามารถดูช่วงเวลาที่ที่จะนัดแนะกันอีกทีนึงว่าจะทำการเรียนการสอนกันตอนไหนนะครับ คราวนี้มาดูผลการเรียนรู้ ที่เราจะเจอในของฟิสิกส์ที่เราจะเจอนะครับสำหรับนักเรียนม หก ทุกคน มีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม ผลการเรียนรู้ด้วยกันซึ่ง สิบสาม ผลการเรียนรู้นี้จะแบ่งออกเป็นบทหลักๆหรือว่าหน่วยหลักๆเนี่ยทั้งหมดสามหน่วยด้วยกันมีอะไรบ้างนะครับในหัวข้อแรกก็จะเป็น ไฟฟ้าสถิตหัวข้อที่สองก็จะเป็น ไฟฟ้ากระแสตรงและ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในเรื่องที่ทำความเข้าใจค่อนข้างยากก็จะเป็นสอง สองหน่วยแรกนะครับ สองหน่วยแรกก็คือในส่วนของไฟฟ้าสถิตแล้วก็ในส่วนของไฟฟ้ากระแสตรงสำหรับในวันนี้ อี พี หนึ่ง ก็จะเป็นหัวข้อสั้นๆของผลการเรียนรู้แรกนะครับก็คือการนำวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาขัดสีกันจะทำให้วัตถุไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนื่องจากอิเล็กตรอนถูกถ่ายโอนจากวัตถุหนึ่งไปอีกวัตถุหนึ่ง โดยการถ่ายโอนประจุเนี่ยจะเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้านะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นผลการเรียนรู้อื่นๆนะครับซึ่งเดี๋ยวครู จะอัปโหลดให้นักเรียนนะครับซึ่งนักเรียนไม่ต้องจดนะครับตอนนี้ก็เราก็พยายามตั้งใจฟังแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนซึ่งถ้าตรงไหนไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้จะไม่มีการถามว่าเข้าใจไหม อยากรู้อะไรไหมนะครับซึ่งบางคนพอเจอคำถามนี้แล้วแบบก็จะไม่กล้าที่จะเรียนดังนั้นครูก็จะทำการสอนไปเรื่อยๆก่อนนะครับก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ ถามมาได้นะครับ ดูภาพนี้ก่อน อันนี้เป็นปรากฏการณ์อะไร เป็นปรากฏการณ์ฟ้าผ่าซึ่งปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเนี่ยจะมีหลายรูปแบบมากนะครับก็คือจะผ่าจากก้อนเมฆเดียวกันจะผ่าจากก้อนเมฆหนึ่งไปยังก้อนเมฆหนึ่ง มีฟ้าผ่าแบบประจุลบฟ้าผ่าแบบประจุบวก ฟ้าผ่าจากอากาศสู่พื้นดินฟ้าผ่าจาก พื้นดินสู่อากาศ ซึ่งการที่จะเกิดปรากฏการณ์ฟ้าผ่าขึ้นได้นั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นก็คือมันมีการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้า ดังนั้นปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตเล็กๆที่เราเจอในชีวิตประจำวันนั้นก็ อยู่ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เกิดฟ้าผ่าขึ้นได้ซึ่งฟ้าผ่าบางครั้งเนี่ย อาจทำให้สิ่งมีชีวิตนั้น เสียชีวิตได้ในทันทีหรืออาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสได้นะครับ สำหรับไฟฟ้าสถิตที่เราต้องทำความเข้าใจนั้นก็คืออยู่ใน ผลการเรียนรู้แรกนะครับ หัวข้อที่หนึ่งที่ครูได้อธิบายไปแล้ว electrostatic หรือไฟฟ้าสถิตนะครับ อะไรไฟฟ้าสถิตคืออะไรนะครับเราจะเห็นจากเด็กคนนี้นะครับกำลังจับไอ้ลูกกลมๆเงินๆเนี่ยมันคืออะไร ดังนั้นไอ้สิ่งประดิษฐ์นี้เราเรียกว่าเครื่อง Van de Graaff นะครับเป็นเครื่องที่ มีการขัดสีกันแล้วทำให้เกิดประจุไฟฟ้าอยู่ที่ผิวของทรงกลมโลหะนี้นะครับ ดูต่อนะครับอันนี้เป็นลักษณะโครงสร้างของ เครื่อง Van de Graaff นะครับด้านล่างก็จะมีมอเตอร์ที่ทำการหมุนสายพานดังนั้นสายพานนี้ก็จะเกิดการขัดสีกับวัตถุที่ จัดเตรียมไว้ให้มีความต่างกันนะครับดังนั้น มันก็จะเกิดประจุไฟฟ้าขึ้นประจุไฟฟ้าส่วนเกินเนี่ยก็จะไปสะสมที่ผิวของ metal sphere หรือว่าทรงกลมโลหะตรงนี้นะครับอยู่ที่ผิวของทรงกลมโลหะ ดังนั้นเมื่อเราไปสัมผัสแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการถ่ายโอนประจุจากทรงกลมมาสู่ผิวของเรา ดังนั้นถ้าเราสัมผัสเลยก็จะมีการถ่ายโอนประจุแต่ถ้าเราไม่สัมผัสนะครับเราเอาแค่ไปใกล้ๆเท่านั้น อย่างนี้อันตรายมากมันจะเกิดการถ่ายโอนประจุผ่านอากาศซึ่งมันจะเป็นการ spark แล้วก็จะช็อตทำให้เราเจ็บนิ้วนะครับ ดูอย่างเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับไม่เกิดอันตรายนะครับถ้าเรานำมือไปสัมผัสเลยนะครับไม่ไม่นำไปใกล้ สังเกตที่เส้นผมนะครับก็จะชี้ไปยังทุกทิศทุกทาง ดังนั้นในลักษณะนี้คือจะมีประจุไฟฟ้าอยู่ที่ผิว ทุกส่วนของผิวนะครับในที่นี้ก็คือเส้นผมนั่นเอง แล้วตรงอื่นเกิดขึ้นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นผิวทุกทุกส่วนนะครับก็จะมีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้น เรา สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งก็คือเมื่อมีคนเล่นเครื่องวันเดอร์กราฟอยู่แล้วเรา ไปจับตัวผู้ที่เล่นอยู่นะครับก็จะเกิดอันตรายได้ก็ มีโอกาสที่จะเกิด ไฟช็อตเล็กๆนะครับ ดังนั้นไฟฟ้าสถิตเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นประจุไฟฟ้าส่วนเกินที่สะสมที่ผิวของวัตถุ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรานำลูกโป่งมาขัดสีกับเสื้อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นการแลกเปลี่ยนประจุกันเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้น ส่วนหนึ่งก็จะมีการได้รับอิเล็กตรอนส่วนหนึ่งก็จะสูญเสียอิเล็กตรอน วัตถุที่ได้รับอิเล็กตรอนไปเพิ่มนะครับเราก็จะมีเราจะเรียกมันว่าวัตถุที่เป็นลบหรือว่าประจุสุทธิเป็นลบดังนั้นมันไม่ได้มีแค่เป็นลบอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมีทั้งลบทั้งบวกแต่ว่ามันมีลบส่วนเกินเนี่ยมากกว่าเราก็จะเรียกมันว่า มีประจุสุทธิเป็นลบมีประจุสุทธิเป็นบวกแต่บางครั้งในในหนังสือบางเล่มหรืออาจารย์บางท่านก็จะบอกว่าเป็นลบหรือเป็นบวกเลยนะครับก็จะ ก็จะเป็นความหมายเดียวกันนะครับ ชนิดของประจุไฟฟ้าก็จะมีด้วยกันสองชนิดก็คือเป็นประจุไฟฟ้าที่เป็นบวกนะครับแล้วก็ประจุไฟฟ้าที่เป็นลบ สำหรับประจุไฟฟ้าที่เป็นลบนะครับก็ จะมีอิเล็กตรอนเป็นพาหะนะครับ ส่วนประจุไฟฟ้าที่เป็นบวกก็จะมีโปรตอนที่เป็นพาหะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอนุภาคมูลฐานที่อยู่ใน สสารทุกชนิดอยู่แล้วนะครับ ลักษณะ ที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าบวกและลบนะครับ ถ้าเป็นประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันก็จะออกแรงผลักกันถ้าเป็น ไฟประจุไฟฟ้านะครับต่างชนิดกันมันก็จะออกแรงที่จะดูดกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรา สามารถทำการทดลองได้นะครับ คราวนี้หน่วยของประจุไฟฟ้านะครับหน่วยของประจุไฟฟ้าก็จะมีหน่วยเป็นคูลอม สำหรับโปรตอนเนี่ยเราก็จะ ตีมันว่าเป็นบวกอิเล็กตรอนก็จะให้เป็นลบนะครับก็จะมีขนาด หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า คูลอม สำหรับกฎการอนุรักษ์ประจุนะครับ ดังนั้นในระบบในระบบปิดใดๆเนี่ย ผลรวมของประจุเนี่ยมันจะมีค่าเท่าเดิมเสมอแล้วก็ประจุเนี่ยไม่สามารถ สร้างขึ้นหรือทำลายไปได้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยในธรรมชาตินะครับก็จะมีประจุบวกกับประจุลบเนี่ยในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เรื่องนี้เป็นหัวข้อที่แบบฟังดูง่ายๆนะครับแต่ว่ามันเป็นพื้นฐานที่จะเราจะนำไปทำความเข้าใจในส่วนต่อๆไปสำคัญมาก อย่างเช่นในระบบปิดนี้นะครับครูสมมุติในระบบปิดก็คือมีแค่ แท่งอำพันกับผ้าขนสัตว์ ทั้งคู่ล้วนเป็นกลางทางไฟฟ้าทั้งสิ้นดังนั้นเมื่อเรานำแท่งอำพันเนี่ยไปถูกับผ้าขนสัตว์แล้วสังเกตว่าในรูปเนี่ย จะ ให้แท่งอำพันเนี่ยเป็นลบแล้วก็ผ้าขนสัตว์เป็นบวกแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นแสดงว่ามันมีการถ่ายเทประจุนั่นคือแท่งอำพันเนี่ยได้รับประจุลบเพิ่มเข้ามาส่วนผ้าขนสัตว์นั้นสูญเสียประจุลบไปให้แท่งอำพันดังนั้นแท่งอำพันจึงมีประจุสุทธิเป็นลบส่วนผ้าขนสัตว์นั้นมีประจุสุทธิเป็นบวกแต่เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยประจุ ก็ยังคงเท่าเดิมเสมอ ประจุยังคงเท่าเดิมก่อนก่อนการขัดสีเสมอเนี่ยอันนี้เราเรียกว่ากฎการอนุรักษ์ประจุนะครับในระบบนี้ คราวนี้ แล้วถ้าเราเอาวัตถุที่ต่างชนิดกันมาขัดสีกันแล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ในรูปนี้นะครับก็จะมีลักษณะของการลำดับของการขัดสีเกิดขึ้นเช่นเราเอาโลหะไปถูกับฟองน้ำโลหะก็จะเป็นลบฟองน้ำก็จะเป็นบวกนั่นหมายความว่าฟองน้ำเนี่ยจะ สูญเสียอิเล็กตรอนให้กับโลหะ ดูตัวอย่างด้านด้านบนนิดนึงนะครับถ้าเอา ขนสัตว์กับแก้วมาขัดสีกันเกิดอะไรขึ้นขนสัตว์ก็จะเป็นบวกแก้วก็จะเป็นลบหมายความว่า ขนสัตว์เนี่ยจะสูญเสียอิเล็กตรอน ส่วนแก้วเนี่ยจะได้รับอิเล็กตรอนอันนี้คือลำดับของการขัดสีแล้วทำให้เกิด ชนิดของประจุได้อย่างไรนะครับ ซึ่งกฎการอนุรักษ์ประจุเนี่ยถ้าเราคุยกันแบบง่ายๆครูจะมองเป็นระบบเดียวกันอย่างอย่างในรูปเนี้ยอย่างในรูปนี้จะมีด้วยการแบ่งเป็นสามขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกประจุที่ยังไม่ชนกันวัตถุสองชนิดยังไม่ได้ชนกันอันนึงมี อันนึงมีประจุ แปด อี อีกอันนึงเป็นกลางทางไฟฟ้า ถือว่าเป็นระบบเดียวกันนะครับดังนั้นประจุสุทธิเท่าไหร่ประจุสุทธิก็จะมีค่า แปด อี อี นี่แทนด้วยอิเล็กตรอนนะครับสมมุติแทนว่าแทนด้วยอิเล็กตรอนดังนั้นเมื่อมาสัมผัสกันแล้วประจุสุทธิก็ยังเท่าเดิมนั่นก็คือรวมกันแล้วได้ แปด อี ดังนั้นเมื่อจับแยกเมื่อจับแยกออกจากกันนะครับเมื่อจับแยกออกจากกันก็ยังคงมีค่าเท่าเดิมอยู่ก็คือ แปด อี นี่คือความหมายของการอนุรักษ์ประจุ ผลรวมของประจุต้องมีค่าเท่าเดิมเสมอนะครับแต่ สังเกตว่ามันมีการถ่ายโอน ประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นดังนั้นเมื่อแยกออกเมื่อแยกออกสมมุติว่าเราแยกออกโดยไม่มีการวัดมือเราที่จับเนี่ยสมมุติว่าไม่เกี่ยวข้องนะครับเราถือว่าเป็นระบบ ระบบปิดที่มือเราไม่เกี่ยวข้องดังนั้นถ้ามุติถ้าเราสามารถแยกออกไปได้เนี่ยมันการถ่ายโอนประจุมันก็ถ้าทรงกลมนี้ มีขนาดเท่ากันนะครับการถ่ายโอนประจุก็จะ มีประจุที่เท่ากันเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือเป็นทรงกลมที่มีขนาดเท่ากันนะครับ แต่มีประจุไม่เท่ากัน ตัวหนึ่งมีประจุสุทธิเป็นบวก ตัวหนึ่งมีประจุสุทธิเป็นลบ เป็นบวก สี่ อี แล้วก็ลบ หก อี ดังนั้นถ้าเรานำมารวมกันแล้วเนี่ย ในขั้นตอนแรกถ้าเรานำมารวมกัน ประจุสุทธิจะเป็นลบ นั่นก็คือลบ สอง อี ดังนั้นเมื่อนำมาสัมผัสกันแล้วเนี่ย ประจุรวมของระบบต้องเป็นลบ สอง อี ดังนั้นเมื่อแยกออกจากกันแล้วเนี่ย มันมีการถ่ายโอนประจุจนมีความสมดุลเกิดขึ้นแล้ว เมื่อแยกจากกันแล้ว ประจุแต่ละลูกก็ควร จะมีประจุที่เท่ากัน แล้วเท่ากับผลรวมสุทธิในตอนแรก ผลรวมสุทธิในตอนแรกเป็นเท่าไหร่ เป็นลบ สอง อี ดังนั้นผลรวมสุทธิในตอนหลังเมื่อแยกออกจากกันแล้วก็ต้องเป็นลบ สอง อี เช่นเดียวกัน หมายความว่าแต่ละลูกเมื่อรวมกันแล้วนะครับ สองลูกเมื่อรวมกันแล้วก็ต้องเป็นลบ สอง อี ดังนั้นแต่ละลูกน่าจะมีเท่าไหร่ ก็ต้องมีลบ หนึ่ง อี หรือว่าลบ อี นะครับ นี่คือความหมายของการอนุรักษ์ประจุ ซึ่งประจุไฟฟ้าเนี่ย แต่ละส่วนนะครับ มันก็จะเป็น จำนวนเท่าของประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนเสมอ ซึ่งเราจะได้สมการเป็น Q เท่ากับ เอ็น อี นะครับ ซึ่ง E ก็จะมีขนาดนะครับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า คูลอม ส่วน N นั้นเป็นจำนวนของอิเล็กตรอนนะครับ ในดูตัวอย่างแรกนะครับ How many electrons make up a charge of minus twenty microcoulomb เขาถามว่า จะมี ประจุขนาดลบ ยี่สิบ ไมโครคูลอมเนี่ย จะมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่าไหร่ ดังนั้นสมการที่ใช้เราจะใช้อะไรนะครับ สมการที่ใช้เราก็ใช้สมการเมื่อสักครู่นั่นคือ Q เท่ากับ เอ็น อี Q เท่ากับ เอ็น อี ในข้อนี้ถามหาจำนวนอิเล็กตรอน ดังนั้นเราก็แก้สมการซะนะครับ ให้นักเรียนลองทำดูนะครับ เริ่มต้นตั้งต้นยังไง Q เท่ากับ เอ็น อี ก่อน จากนั้น บรรทัดต่อมาเราต้องการหาค่าค่า n นะครับ ดังนั้นเราก็ย้ายข้างซะ ดังนั้น n จะเท่ากับ Q ส่วน E เราก็จะนำประจุลบ ยี่สิบ ไมโครคูลอมนะครับ หารด้วยเท่าไหร่ หารด้วย ขนาดของประจุอิเล็กตรอนหนึ่งตัวนั่นคือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สิบเก้า นะครับ ซึ่ง ให้นักเรียนลองทำดูก่อนนะครับ ในส่วนนี้นักเรียนที่ลองทำแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะ ให้นักเรียนเนี่ย เขียนนะครับ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ นะครับ เขียนแล้วก็ให้นักเรียนตอบคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับนักเรียนที่ ยังไม่เข้าใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้ ในส่วนต่อมานะครับอันนี้เป็นส่วนของของ part ของการคำนวณนะครับในส่วนต่อมานะครับเป็นในส่วนของการทดลองบ้าง ในส่วนของการทดลองเนี่ย ในส่วนของการทดลองเนี่ย ซึ่งเราสามารถทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตง่ายๆนะครับที่บ้านได้ซึ่งนักเรียนทุกคนก็ ต้องทำนะครับอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ลองทำดูว่าเอ๊ะเราสามารถทดลองได้ไหมไฟฟ้าสถิตเป็นยังไงบางคนก็เคยเล่นแล้วนะครับบางคนก็เคยสัมผัสด้วยตัวเองแล้วอย่างเช่นง่ายๆที่สุดที่เราเจอคืออะไร ผู้หญิงนะครับหวีผม ปรากฏว่าผมฟูยิ่งหวียิ่งฟูอันนี้คือเป็นปรากฏการณ์ของไฟฟ้าสถิตเช่นเดียวกันเดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการทดลองของรุ่นพี่ปีที่แล้วนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตให้นักเรียนดู นะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริลักษณ์นกกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม วันนี้ดิฉันจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตค่ะ ซึ่งวันนี้ที่เราจะทำก็คือกลหลอดหมุนได้ค่ะ อันดับแรกเราต้องไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย
เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เรานำกระดาษทิชชู่ถูกับหลอดสักประมาณ ห้า วินาทีค่ะ แล้วนำหลอดที่ถูเสร็จไปวางไว้บนปากขวด จากนั้นก็ถูหลอดที่สองต่อ สักประมาณ ห้า วินาทีเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราไม่ต้องนำไปวางบนปากขวดนะคะ เพียงแค่นำไปไว้ใกล้ๆกับหลอดที่อยู่บนปากขวด แล้วจะเห็นได้ว่าหลอดนั้น หลอดที่อยู่บนปากขวดนั้นหมุนไปมาค่ะ นั่นก็คือ การผลักกันนั่นเองค่ะ ดูสิคะ หมุนใหญ่เลย
หมุนได้อย่างไรครับมันเคลื่อนตัวได้อย่างไร ดังนั้นอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเมื่อ เมื่อนำกระดาษไปถูกับกับหลอดแล้วก็มีการถ่ายโอนประจุเกิดขึ้น สังเกตว่า หลอดที่วางบนขวดก็ถูด้วยกระดาษหลอดที่ใช้ไปเอาไปใกล้ๆแล้วทำให้เกิดการหมุนก็ก็ขัดสีด้วยกระดาษแสดงว่า ในตัวหลอดเนี่ยมันจะมีประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันเมื่อมีประจุไฟฟ้าชนิดกันเมื่อเรานำมาใกล้กัน เหมือนกับลักษณะของประจุไฟฟ้าที่ครูอธิบายก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือก็จะเกิดการผลักกันนั่นเอง ดังนั้นสังเกตจากคลิปวิดีโอนี้เมื่อเมื่อนำหลอดเข้ามาใกล้นะครับก็จะเกิดการผลักกันเกิดขึ้น นะครับ สำหรับ ตัวอย่างนี้นะครับก็อยากให้นักเรียนได้ ได้ลองทำดูนะครับแล้วก็การทดลองก็อยากให้นักเรียนได้ลองทำดูนะครับทุกส่วนก็จะบันทึกไว้ถ้าเราได้ทำการทดลองกันหมดทุกคนแล้วนะครับก็ที่โรงเรียนเราก็จะได้ข้ามไปเรียนในส่วนอื่นนะครับเพราะช่วงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคือเวลานะครับ ดังนั้นนักเรียนหลายๆคนอาจจะมีเวลาที่ที่ไม่ตรงกันหรือ บางคน ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเรียนแบบสดได้นะครับก็ก็สามารถดูในคลิปย้อนหลังดู ในมือถือง่ายๆนักเรียนทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมือถืออยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับเพื่อนก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่ทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวพอเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวครูจะทำการสอนชดเชยให้ในนักเรียนที่ไม่สามารถทำการเรียนได้นะครับ ก็สำหรับในคลิปแรกนี้นะครับก็ ถ้า นักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ครูก็ขอลา ไปเตรียมตัวสำหรับในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันครับ